พ่อผมทิ้งแม่ไปนานแล้วครับ ผมจำหน้าพ่อไม่ได้แล้วครับ แม่ร้องไห้ ผมเสียใจครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโตโน่ครับ ผมอายุหกขวบครับ บ้านผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แม่มีลูกสามคนครับ พี่คนโต แล้วก็พี่คนกลางไปบวชครับ เพราะว่าจะได้เรียนฟรี ผมอยู่กับแม่สองคนครับ แม่ผมทำงานขายผักครับ แล้วก็มีผลไม้ด้วยครับ ช่วยมาซื้อของร้านผมหน่อยครับ ขอบคุณครับ แม่ผมเป็นใบ้พูดไม่ได้ครับ ต้องใช้ภาษามือ ถ้าผมจะบอกรักแม่ต้องทำแบบนี้ครับ แบบนี้เป็นว่าเหนื่อยไหม สงสารแม่ครับ เรื่องแม่พูดไม่ได้ แล้วก็ทำงานหนักครับ แม่เหนื่อยมากเลยครับ พ่อผมทิ้งแม่ไปนานแล้วครับ ผมจำหน้าพ่อไม่ได้แล้วครับ พ่อผมอยากกินเหล้าก็เลยขอตังค์แม่ แล้วก็ตังค์แม่ไม่มีแล้วพ่อก็เลยตีแม่ แม่ร้องไห้ ผมเสียใจครับ แม่คิดถึงพี่ชายสองคนครับ ผมอยากให้แม่ได้เจอพี่ครับ แต่ไปเจอไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไกลครับ แล้วก็ไม่มีเงินครับ ผมช่วยงานแม่ครับ จัดร้าน ขายของ เก็บของครับ ผมอยากช่วยครับ เพราะว่าแม่เหนื่อยครับ
นิสัยของน้องโตโน่ก็คือช่วยแม่ทำงานบ้านนะคะ มีความกตัญญูชอบเรียนหนังสือเขียนหนังสือ พอทำงานเสร็จน้องจะชอบวาดรูประบายสีค่ะ ชอบพูดเอาใจเก่ง ชอบอ้อนขี้อ้อนนะคะ
เด็กกล้าๆกลัวๆที่จะสื่อสารกับคนอื่น เพราะว่าเวลาอยู่บ้านกับแม่สองคน คืออยู่กับความเงียบอะค่ะ น้องจะมีโอกาสสื่อสารกับเพื่อนก็ต่อเมื่อมาเข้าสังคมหรือมาโรงเรียน หรือเจอคนในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นความโชคดีของเด็กที่สื่อสารได้ตามปกติ แต่จะค่อนข้างใช้การพยักหน้าค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยตอบมากเท่าไหร่ แต่เข้าใจความค่ะ
นโยบายของโรงเรียนเนี่ยก็คือสร้างให้เด็กเป็นคนดีนะครับ ก่อนที่จะสร้างเด็กเป็นคนเก่ง ต้องเป็นคนดีก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความกตัญญูเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี น้องโตโน่เนี่ยน่าจะครบหมดในนามของตัวแทนของครู โรงเรียนพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุน และจะหาทุนการศึกษาให้นะครับ ก็จะเป็นลมใต้ปีกดันเด็กคนนี้ให้ไปไกลที่สุดนะครับ
ผมอยู่ห้องกับแม่สองคนครับ ห้องแคบครับ ในห้องของเยอะครับ ที่นอนไม่ใหญ่ครับ นอนติดติดกัน อบอุ่นครับ อยากได้รถเข็นให้แม่ครับ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ผมจะสู้ครับ